อันนี้เขารวมมันก่อน
ว้าย ว้าย
ว้า
เฮ้ยคนเฮ้ยไม่ไหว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 ตัวเราเดี๋ยวเราหาลูกอื่นไหมหาลูกอื่นไหมไม่ไหว
ไปลูกนี้ลูกตรงสภาพี่ข้างสภาเจอสวย
โอเค
ไปปะ
นี่คือเขาเก็บได้แล้วนะ
เอาไหมเอาไหมมือสามมามือไหม เย็ด
อ๋อมันได้เหรอมือที่สามได้เหรอ
มันได้
มึงมากี่คนดูก่อนจะมือที่สามอ่ะ
ก็มาถึงรอนี่ไงรอเดี๋ยวก็เสร็จแล้วเนี่ย
ใช่เหรอเนี่ย พวกเราเหรอ
ไม่ได้มีแค่พวกเรานะพี่ไม่ได้มี
ไม่ใช่พวกเราเหรอ
ไม่ได้มีพวกเรา
อ๋อไม่ใช่พวกเรานะ ไปเราถอยเดี๋ยวไปดูกันเดี๋ยวมานี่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  ไปตรงไหนวะ
ตรงนู้นก็เต็มแล้วนะพี่
เต็มเหรอข้างหน้านะ
ตรงแรกแดงก็เต็มใช่
ใช่เหรอ
ถ้าเราต้องนัวก็คือเราต้องนัวพี่
ต้องนัวตรงนี้ใช่ปะ
ต้องซ้อนนะต้องซ้อนอ่ะ
ได้ได้นั้นเรารอก่อนรอก่อนมารอก่อนรอก่อน
ผมดักแชทบอกเพื่อนนะ
เออมาตรงนี้
ยังมาไม่ถึงตรงนี้
ใครไม่มาไม่ถึงอีก เฮ้ย มีแค่นี้เหรอจริงถามจริง
พี่ไว้ก่อนเลยไม่ไหว
รอก่อนแล้วพวกไอติมอ่ะมายัง
มีแค่นี้แหละว่ะยังกำลังมามั้งพี่
มีไอติมอีกใช่ไหมแล้วคิมมาปะคิมมายังไอเฟนดีมาปะ
ไม่รู้นะ
มาน้อยจังติดคิวก็ด้วยแหละ
ติดคิวอะไรกูเข้ามากูยังไม่ติดกูก็ติดคิวกูก็รอนะ
เติมคนละร้อยเลย ยังไง
พี่ไหวไหมเนี่ย
ไม่ทันใช่ไหม
ทาน
เล่นได้เล่นได้
งั้นรอก่อนรอก่อนไหนมีใครที่ยังไม่มาอีก
ไอซ้อนอันนี้มันซื้อเรื่องได้ปะ
ไม่ได้กี่กรรมซื้อไม่ได้
แต่อย่าพูดตายตายนะ
ใจเย็นเถอะเรื่องตีเรื่องอะไรอ่ะเอาเรื่องกิจกรรม
เรื่องรวมคนให้รอดก่อนเนี่ยไอ้เหี้ยคนก็น้อย
ที่อื่นเขา
มาแล้วมาแล้ว
ใช่ขับรถลงเลย
เออมากันยัง
เขาจะนัวกันแล้วเขานัวกันอยู่
ให้เขานัวก่อนนะมือที่สามหวานเสมอนะ
โซนกันได้พี่เล่นโซนกัน
เล่นโซนเดียวกัน
เดี๋ยวก่อนนะเดี๋ยวก่อนนะ มีใครจะมาอีกป้ามีใครจะมาอีกไหม เออรอภูมิก่อนนะ
เต้เขาไปถามสภามาแล้ว
1721
สูตรอะที่เป็นของสตาร์คือใส่ได้นะ
โอเค
ถ้าเราอยากใส่
เดี๋ยวให้ใส่ก็ได้
แก๊งสีดำแก๊งอะไร
มันเก็บ300พี่อะพี่ไม่ต้องรีบก็ได้
เออใช่ใช่รอก่อนรอก่อนรอก่อน
ปืนยิงกูเก็บแคนเซิล
เราต้องไปจังหวะที่เขากำลังรีใช่ไหม
ขอดูนะ
เอางี้
แก๊งสีแดงหมดแล้วเดี๋ยวสีดำ
AD มีแค่3อ่ะมีใครแบ่งได้ไหม
มานี่
อ่ะ1752 AD ต้องเยอะ AD ต้องเยอะ
แดงหมดแล้วนะแดงเหลือ2คน2คน
1752
เราจะชนหนึ่งเราจะลำบากป่ะพี่ใช่
มา
AD เหลือ3นะมี3นะ AD
พี่คิมเลขพี่คิมเลข
เอางี้เอา เคลียร์ของกันจบยังเคลียร์ของกันจบแล้วขึ้นรถขึ้นรถรอขึ้นรถรอ
ขึ้นรถเหรอ
ขึ้นรถขึ้นรถขึ้นรถวิ่งไปเสียไอ้นี่
แดงอะโดนปืนแล้ว
มา ขึ้นรถขึ้นรถขึ้นรถเร็วเร็ว
เร็วทำเร็วหน่อย
มาขึ้นรถ เฮ้ยเหมือนมี
ชนเพื่อน
มาแล้วก็ไปข้างหน้าเลยปะทิมเลยปะ
พี่ต้องเอานะจังหวะนี้พี่
มาเร็วปะ
พี่ต้องเอา
รอเพื่อนด้วยรอเพื่อนลงรอเพื่อนลงปะ เล่นด้วยกันนะเล่นตรงด้วยกันนะไป
เล่นโซนเดียวกันนะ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 
แยกหาตกไม่เจอนะ
อยู่โซนเดียวกัน
เล่นโซนเดียวกันนะมันเฮดเล่นโซนเดียวกันนะมันเฮด
เล่นขวาขวาขวา
มาขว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 า
ขวาสุดเลยขวาสุดเลย
ขวาเสร็จเล่นขวาจบขวาจบ
คารุวะปิดทั้งหมดคารุวะปิดทั้งหมด
อ๋อนี่เอ้า นี่ของ XD เหรอเอ้าเขามีตอรี่ไม่ใช่เหรอ
มันเฮดเราไปชุบเพื่อนหน่อยมันเฮด
ชุบเพื่อนก่อนชุบเพื่อนก่อน
เพื่อนก่อนชุบเพื่อนก่อนเดี๋ยวมันเฮชุบเพื่อนก่อนชุบเพื่อนก่อนเดี๋ยวมันเฮชุบเพื่อนก่อน
เพื่อนเองชุบเพื่อนชุบเพื่อนหน่อย พี่ต่อตายพี่ต่อตายมาดึงพี่ต่อหน่อย มาดึงเพื่อนหน่อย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 เพื่อนตายเยอะ
ชุบดีดิมชุบดี
ปิดตัวชุบปิดตัวชุบมา
ตายตายตาย
ดีมึงดึงเพื่อนหน่อย
ชุบเพื่อนเยอะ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  ตายตายตายชุบเพื่อนเยอะปิดเพื่อนหน่อย
ตาย
ปิดให้หมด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  นี่มีเยอะ ตายตายอีกตายอีกตายเยอะตายเยอะจัด
เอ็กดีเล่นมีดเยอะ
ตายเขาชุบอยู่สองคน
เฮ้ยมาชูเพื่อนหน่อยมาชูเพื่อนหน่อย
ปิดไปปิดไปปิดให้หมดปิดให้หมด
นี่ปิดทีละแก๊งมึงปิดแต่มาเทไว้ก่อนใครชุบอยู่บนรถเนี่ยเห็นปะ500 โลอ่ะ500 โลชุบหน่อย
มึงชุบเพื่อนด้วย
ถ้าคนน้อยมึงแอบชุบก่อนก็ได้นะค่อยรีใหม่ค่อยรีใหม่ ไปดูเพื่อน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  ตาย เว้ยมันแทงไม่ตายเว้ย เสียงหายหมดแล้วไอ้เหี้ยอันนี้ใช้ EMP ตัดเสียงปะ เพื่อนเพื่อนต้องชุบเพื่อน โอ้ยหมด
ชุบไป เล่นชุบไป
ภูมิตาย
หมดแล้วหมดแล้ว
มึงที่
ปิดหมดดิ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 
เท้าเท้าแคนเท้าเท้าแคนเท้าแคน
ไปไปหมด
ใจเย็นใจเย็นใจเย็นค่อยได้
เฮ้ยมา ไม่ได้เนี่ย
มานี่หน่อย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 นี่มานี่หน่อยมานี่หน่อย
เอาหน่อยเอาหน่อยเอาหน่อย
ยัดไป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 
ตายตายตาย
น้องกูใหญ่หมดไว้เฮีย น้องไปไหนหมดวะ
จำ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  ไป นักเลย
จุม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 
ได้ทำอยู่นะ
ยันมีดยันไม้ยันไม้เพื่อนตาย
กูได้อีกคนหนึ่งอะเอดีกูเหลือหนึ่ง กูตาย
โอ้ยอ๋อจบแล้ว
อูเยอะจัดไอ้เหี้ย คุยเป็นร้อยไอ้สัตว์ เป็นร้อย
แก้
เด้งศพหน่อยอุ้มไม่ได้ เฮ้ยอุ้มศพหน่อยเด้งศพหน่อยดิ
น่าจะแค้นมันน่าจะ
ใช่เหรอ
แค้น
ดูเพื่อนดีดูเพื่อนดีดูเพื่อนดี เกือบตาย เพื่อนเรามีแค่นี้เองเหรอวะ ปะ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 
นี่ไม่ลงไหวใช่ไหมตำแหน่งไม่พออ่ะพี่ชาย
เออกูขนาดลุมแทง3คนไม่ยังไม่ตายอ่ะ
แทงตรงกลางอะอย่าง
จัดไม่ตาย
ทำไมเราไม่เอาที่
เฮ้ยอย่างนี้ละมันได้
เอฟดีตีตายก็มัน จบได้เรา
มาถูกลูกจัดเลยนะเราเนี่ย
เออ ฮะ ใครอ่ะเปียกเหรอ
ไปเลย
พี่ผมใส่เสื้อสีดำตอนนั้น
สีขาวมึงใส่เสื้อสีดำตอนเนี้ย
สีดำ
เอาแต่ผมเห็นเป็นสีขาวอ่ะ
ไปเปลี่ยนดิมึงเลขอะไร353ดิน้อง353ไอ้ดิกูพาไปเปลี่ยนไอ้บอยขับเลยบอยนะกูพาไปเปลี่ยนมึงเข้าฟาร์ลอตยังเปียก
เข้าแล้วเข้าแล้วแบบกันแล้ว
มีบัตรแก๊งเหรอสวยไปเปลี่ยนเสื้อเลยน้องอะไรนะ
กิตตี้ตายโคตรเยอะเลยแต่แม่งแหลกจัดเลยว่ะพี่
เออมันไม่มันไอ้เหี้ยเสียงมันหายหมดเลยเว้ยเมื่อกี้นะอันนี้ที่เขาปักสีดำๆนี่คือปักให้เสียงหายเหรอ
พี่พูดเนี่ย
ได้ยินกูปะ เปียกได้ยินกูไหม ควยมันดีว่ะไอ้เหี้ยแม่งคนอย่างเยอะมาเล่นไหนเปียก
สะดุดอ่ะพี่เกส
แล้วให้กูทำไงแล้วอ๋อสีดำคือ airdrop ไม่ให้รถเข้าอ๋อมันก็คือ zero point ใช่ปะน่าจะ zero point แหละ